สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาชมนะคะมีตัวอย่างผลงานปากกานะคะซึ่งเป็นแบรนด์ต่างๆนะคะก็อันนี้เป็นผลงานที่ทำจริงนะคะเตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะคะที่เลือกในแต่ละรุ่นนะคะชอบต่างกันนะคะแล้วก็สามารถเลือกข้อความได้เลือกภาษาแล้วก็เลือกฟอนต์ได้นะคะในการทำชื่อนะคะสำหรับปากกาแบรนด์เนมเนี่ยจะมีรุ่นให้เลือกนะคะหลายร้อยรุ่นมากๆนะคะแล้วก็ปากกาก็จะมีอยู่ประมาณ3หัวชนิดนะคะลูกลื่น Rollerball แล้วก็ในส่วนของ Fountain Pen นะคะสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่ารอบนี้นะคะมีลูกค้าเลือกที่จะใช้เป็นรุ่นอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวรุ่นแรกนะคะตรงนี้จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Parker นะคะลักษณะของตัวด้ามเนี่ยจะเป็นตัวด้ามโลหะอันนี้เป็นรุ่น VIP ของ Parker ชื่อรุ่นของเขาคือ Sonnet 17 นะคะลักษณะสีของตัวด้ามคือ Stainless ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะแล้วก็ลักษณะตัวด้ามที่เป็นด้ามหมุนแบบนี้นะคะกลไกการใช้งานเนี่ยจะเป็นในส่วนของปากกาลูกลื่น เราก็ใช้วิธีการหมุนออกมา ตัวด้ามเป็นสแตนเลสทั้งด้ามนะคะอะไหล่ที่ตัดตรงนี้นะคะเป็นสีทองแหนบของตัว Sonnet รุ่นนี้นะคะก็ลักษณะเป็นตัวโมเดลใหม่และจะตัดด้วยอะไหล่ที่เป็นตัว3แฉกแบบนี้ หัวก็เป็นสีทองทั้งหมดนะคะตรงนี้จะเขียนคำว่า Parker Made in France นะคะรุ่นนี้ นี้ในส่วนของการทำชื่อนะคะสำหรับตัวด้ามสีเงินเวลาที่ทำชื่อก็จะได้สีออกประมาณนี้คราวนี้บางท่านถามว่าสามารถใส่ได้ตัวกี่ตัวอักษรนะคะแล้วก็จำกัดไหมนะคะการทำเลเซอร์วิธีที่เราทำนะคะจะเป็นการยิงลงไปซึ่งเราไม่จำกัดตัวอักษรการทำชื่อจะขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่เนี่ยสามารถลงได้เท่าไหร่นะคะอย่างบางด้ามเนี่ย มีพื้นที่ในการทำชื่อได้น้อยใช่ไหมคะ หรือว่าตัวด้ามผอมอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะทำอาจจะประมาณแค่1บรรทัดนะคะ สำหรับอย่างตัวด้ามนี้เนี่ยเราสามารถที่จะลง2บรรทัดได้เราก็ใส่ลงไปได้ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะทำทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ก็ได้ออกมาค่อนข้างชัดเจน นี้ในส่วนของเรื่องการทำสีนะคะสีที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยอย่างตัวนี้ถ้าเกิดเป็นตัว body สีดำอะค่ะเวลาชื่อที่เราใส่ลงไปก็จะได้สีตัดกันซึ่งมันจะทำให้ ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยชัดขึ้นแต่ว่าด้ามสีเงินนะคะก็ถือว่า ออกมาอ่านได้ชัดเจนนะคะเพราะว่างานเลเซอร์เนี่ยค่อนข้างคมชัดตัวนี้นะคะตัวแรกคือ Sonnet 17 ballpoint pen นะคะ Stainless Steel แหนบสีทองลูกลื่นถัดมาก็จะเป็นตัวด้ามเงินเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวด้ามเงิน อะไหล่ทองของปากกา Cross นะคะชื่อรุ่นของเขาคือ Cross Century ตัว Cross Century เนี่ยจะเป็นตัวด้ามออกผอมสลิมแบบนี้ แล้วก็ ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะสำหรับตัว Cross โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์ Cross นะคะแล้วก็เป็น Made in USA ค่ะ แบบนี้สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็น Cross Century รุ่นเดียวกันนะคะสำหรับ 2 รุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Cross สีดำนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีเงิน เวลาทำชื่อก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Lamy นะคะ ตัวนี้เป็น Lamy ที่เขาเรียกว่าสี Cosmic นะคะ Lamy All Star นะคะสำหรับตัว All Star รุ่นนี้เป็นตัวสี Limited นะคะของปี 2021 ก็จะเป็นตัวสีออกคล้ายๆตัวทอง Rose Gold เขาเรียกว่าสี Cosmic นะคะ ชื่อแบรนด์ของเขาก็จะมีในส่วนของตรงนี้เขียนว่า Lamy ตัวตูดของเขาจะเขียน Made in เยอรมันนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าตัวหัวแบบหมึก Rollerball นะคะ เราก็ใช้วิธีการใช้งานคือดึงปอกขึ้นมานะคะ เวลาเราเปลี่ยนหมึกเนี่ย เราก็เปลี่ยนได้โดยง่ายโดยการที่หมุนออกมาแบบนี้ ไม่ยากนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวของ Parker บ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Parker เขาเรียกว่า Parker Jotter Premium Tower Grey นะคะ สีของตัวด้ามเนี่ยจะเป็นตัวสีออกเทาดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีลวดลายของตัวด้ามด้านบนแบบนี้นะคะ เขียนว่า Parker ตรงนี้ก็ระบุ Made in France เช่นเดียวกันนะคะ แหนบของ Parker ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ เป็นลูกศร3แฉกแบบนี้ ตัวนี้ นะคะ อันนี้ก็เราสามารถทำชื่อฟอนต์ได้นะคะ ตรงนี้เราก็เลือกได้ ฟอนต์ลักษณะอย่างนี้ก็สวยนะคะ อ่านง่ายก็คือเป็นตัวใหญ่ทั้งหมด ชัดเจน เป็นตัวด้ามกด ถัดมาก็เป็น Parker เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็น Parker Jotter แต่วันนี้เป็น Jotter Stainless ซึ่งไม่ได้ลงว่าพรีเมียม คือสังเกตถ้าเกิดมีคำว่าพรีเมียมมันจะเป็นตัวรุ่นพิเศษที่มีลวดลายนะคะ เพราะฉะนั้นพวกรุ่นที่คำว่าพรีเมียมเนี่ยก็จะแพงกว่ารุ่นที่เป็นรุ่นปกตินะคะ อย่างตัวอย่างนี้นะ ก็จะมีลวดลายพิเศษขึ้นมาสำหรับตัวนี้เป็นตัว Jotter Stainless นะคะ ก็เป็นตัว Jotter Stainless สีลายเรียบๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นเงินล้วน สีอย่างนี้เขาเรียกว่าสีออกน้ำเงินนะคะ Royal Blue ก็เป็น Jotter Stainless Royal Blue นะคะ ก็จะมีชื่อแบรนด์เช่นเดียวกัน Parker ถัดมา จะเป็นในส่วนของ Parker Jotter เช่นเดียวกัน แต่ Jotter รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวทรงเปิดปอกแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นหมึก Rollerball นะคะ แล้วก็ body ของเขาตรงนี้เป็นพลาสติกนะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวรุ่นถูกสุดของตัว Rollerball นะคะ ตัว อย่างนี้เขาเรียกว่า Parker Jotter Standard นะคะ ก็เป็นตัวรุ่น Standard เนี่ยซึ่งจะเป็น body พลาสติกตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้เป็น Stainless ทุกรุ่น ก็สามารถที่จะทำชื่อได้เช่นเดียวกัน รุ่นนี้ก็เลยเป็นตัวรุ่นหมึกซึม Rollerball ที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ราคาหลักไม่เกิน 500 นะคะสำหรับ body รุ่นนี้ สวยงามก็มีหลายสีนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวในส่วนของแบรนด์ Pentel บ้างนะคะ ตัวนี้เป็น Pentel ที่สีทองส่วนใหญ่สีของ Pentel เนี่ยจะเป็นสี หลากหลาย รุ่นสีทองนี่ก็นับรุ่นได้เลยนะคะ ก็จะมีตัว body ตัวนี้แหละที่เป็นตัว Energel หมึกเจลด้ามสีทองนะคะ แล้วก็เขาชื่อว่ารุ่นPentel Energel Twist ก็คือใช้การใช้งานเป็นตัวหมุน เวลาหมุนออกมาเป็นหมึกเจล รุ่นนี้ก็ถือว่าดูดีมากนะคะ แล้วก็เป็นทรงที่สวยจับถนัดมือใช้น้ำหมึกเป็นน้ำหมึกเจล เพราะฉะนั้นเนี่ยหาหมึกเปลี่ยนง่าย แล้วก็ราคาหมึกก็คือไม่แพงนะคะ เป็นหลัก10 บาท เราสามารถที่จะใช้หมึกได้ แล้วก็มันเขียนค่อนข้างดี ซึ่งหมึกของ Energel เนี่ยมีให้เลือกหลายหัวขนาด ไม่ว่าจะเป็น 0.4 0.5 0.7 1.0 นะคะ แล้วก็มีสีให้เลือกมากมาย รุ่นพวกนี้นะคะ เวลาเปลี่ยนหมึกเนี่ยเราก็หมุนตรงกลางด้ามอย่างนี้ได้เลย เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นหมึกที่เป็น Made in Japan นะคะ ในด้ามเขาแถมมาเป็นขนาด 0.7 ก็คือเป็น medium size ก็คือประมาณขนาดกลางๆ บางคนชอบหมึกหัวเล็กก็ 0.5 ไปหาเปลี่ยนได้นะคะ ตัวนี้ Pentel อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นพรีเมียมที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะ มาพร้อมกล่องหนังด้วยเช่นเดียวกัน รุ่นนี้ก็เลยเป็นรุ่นที่ราคาย่อมเยาแล้วก็ขายดีนะคะ มีอยู่ประมาณ 3 สี น้ำเงินดำแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ไม่ถึง 300 บาทเนี่ย เราสามารถจะได้ตัวเป็นตัวทรงด้ามโลหะ แล้วก็เป็นทรงแปดเหลี่ยมนะคะ ที่สำคัญเวลาทำชื่อออกมาเนี่ยสวย ราคานี่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ซึ่งราคาได้เท่ากับพวกปากกาโลหะทั่วไปเลยนะคะ ที่สำคัญก็ได้กล่องหนังของ Pentel ด้วยเห็นไหม เวลาที่เราทำชื่อมาก็ค่อนข้างที่จะถือว่าชัดแล้วก็สวยงามมากนะคะ ใช้เป็นน้ำหมึกเจลเช่นเดียวกัน ถัดมาเรามาดูในส่วนของปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ สำหรับตัวนี้ Artifact พอดี 2 ด้ามนี้สีคล้ายกัน ตัวนี้เป็น Pentel ตัวนี้เป็น Artifact เขาเรียกว่าสีดำดำ Rose Gold นะคะเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ เป็น Artifact นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Matrica Black Rose Gold นะคะ เป็นด้ามลูกลื่นทรงหมุนเช่นเดียวกันก็สวยงามตัวนี้ใส่ชื่อได้นะคะ สำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นดำ Rose Gold เช่นเดียวกัน เขาเรียกว่า Pentel Sterling นะคะ เป็นด้ามลูกลื่นของ Pentel ก็ถือว่าราคาอยู่ประมาณ 500 สามารถที่จะทำชื่อได้เป็นด้ามโลหะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมนะคะ มาพร้อมกล่องหนังเช่นเดียวกัน เวลาใส่ชื่อลงไปนะคะ ก็จะได้เป็นสีออกประมาณนี้ สำหรับตัวนี้นะคะ Pentel แล้วก็ Artifact นี้ในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวรุ่นของ Rotring Rotring เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ของดินสอที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างของ Rotring ให้ดูหลายด้าม ดูกันนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Rotring 600 นะคะ ขนาด 0.5 เราก็มี 0.7 body ของตัวรุ่นนี้นะคะจะเป็นตัวโลหะทั้งด้าม ซึ่ง มีน้ำหนักแล้วก็เวลาจับเนี่ย จะค่อนข้างที่จะจับถนัดมือนะคะ สีออกมาสวยงาม ตัวนี้เป็นตัวด้าม body สีเงินนะคะ เราก็ทำชื่อได้เช่นเดียวกัน สำหรับในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น body สีดำ เวลาทำชื่อก็จะค่อนข้างสวย นะคะ สวยงามนะคะอันนี้เราก็เลือกฟอนต์ได้ต่างกันนะคะ ก็คือแล้วแต่เลยว่าใครชอบฟอนต์อะไร ก็สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้ ด้ามโลหะทั้งด้ามเป็นดินสอทรงหกเหลี่ยมสำหรับในส่วนของตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นปากกาโลหะ สัญชาติไต้หวันนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ระบุแบรนด์นะคะ ก็เหมาะสำหรับการที่จะทำเป็นของขวัญ แล้วก็งบประมาณราคาไม่สูงก็คือแบบด้ามละ100กว่าบาทนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นของขวัญได้ สวยงาม ก็ วันนี้มีตัวอย่างในส่วนของตัว name card ด้วยเขาเรียกว่าเป็นตลับนามบัตรนะคะ รุ่นนี้จะเป็นตัวรุ่นสแตนเลสเขาเรียกตัวด้ามสแตนเลสนะคะ ขนาดของเขานะคะ ก็ขนาดที่ใส่นามบัตรได้ แล้วก็วัสดุเป็นตัวสแตนเลสสามารถที่จะใส่ชื่อได้ body รุ่นนี้เป็นตัวด้ามสีเป็นตัวชิ้นสีดำนะคะ ซึ่ง รุ่นนี้จะมีสีดำ สีเทา แล้วก็สีเงินนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้ของขวัญอย่างอื่นที่ไม่ใช่ปากกานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวพวกตลับนามบัตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณแค่100กว่าบาทเราก็ทำชื่อให้ได้นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างหลายรุ่นนะคะ ที่นำมาให้ชมกันไม่ว่าจะเป็น Cross Parker Lamy Pentel นะคะ รวมไปจนถึง Rotring นะคะ เราก็พวกตลับนามบัตรกับปากกาสัญชาติไต้หวัน คราวนี้ถ้าเกิดท่านใดสนใจแบรนด์อะไรนะคะ สามารถกดติดตามดูกันได้ใน Playlist ช่องนะคะ เราก็เลือกในส่วนของแบรนด์ต่างๆนะคะ ก็ถ้าเกิดไม่พลาดชมคลิปดีๆนะคะ จากทางร้านเราก็สามารถกดติดตามกันได้ที่ YouTube ช่อง penbrandname นะคะสำหรับท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักมาในส่วนของ Facebook ได้นะคะ เป็น Facebook ปากกาแบรนด์เนมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ